Hello for Tuesday, my student. Meet me again with Teacher Tanakorn. Today I have three topics for doing today. The first topic is reading. The second topic is reflexive pronoun. And the third one is dictation. วันนี้จะกล่าวถึง 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้ ก็มี 1. การอ่าน 2. Reflexive pronoun เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านใน แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็เป็น dictation ตามที่พูดไว้เมื่อวันจันทร์นะคะพร้อมแล้วไปรับชมเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ Reading การอ่านนะคะนักเรียน วันนี้เราจะอ่านหน้า 36 37 แล้วก็จบบทที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น open the book page 36 เดี๋ยวเรามาอ่านไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเปิดหน้า 36 ฟังหนึ่งครั้งนะคะ ฟังหนึ่งรอบแล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะมาดูค่ะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ หน้านี้จะไม่มี CD script เพราะฉะนั้นอ่านตามคุณครูนะคะ Activity 7 Learn more. Read these sentences and put them in order by writing 5, no, sorry, 1 to 5 at the front of each sentence. How to make a sandwich. Some bread, some cheese, some ham, some lettuce. Keywords: first, next, then, after that, finally. A. First, put a piece of bread on the plate. B. Then put some ham and some lettuce on the bread. C. After that, put another piece of bread on top. D. Next, put a piece of cheese on the bread. E. Finally, cut the sandwich into pieces. เดี๋ยวคุณครูแปลให้ฟังนะคะ หน้านี้ก็คือเป็นขั้นตอนการทำแซนด์วิชนั่นเองนะคะ ก็มี พวกวัตถุดิบดังนี้นะคะ ก็มีขนมปัง ชีส แฮม แล้วก็ผักกาดนะคะ พืชตระกูลผักกาดก็เป็นผักกาดแก้วผักกาดหอมก็ได้นะคะ Keywords ที่เขาให้มาเนี่ย เรื่องนี้เขาจะสอนการลำดับขั้นตอนค่ะ ว่าอะไรมาก่อนมาหลัง ก็เรียงตามลำดับได้ดังนี้เลยนะคะ First แปลว่าลำดับแรก The next ก็คือต่อไปนะคะ Then ก็คือลำดับต่อไปก็คือถัดไปนั่นเองนะคะ next ถัดไป then ก็คือต่อไป After that ก็คือหลังจากนั้น ส่วน finally ก็คือสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียงกัน เขาบอกว่า first ลำดับแรกก็คือ put a piece of bread on the plate ก็คือวางขนมปัง 1 ชิ้นลงบนจานนะคะ อันนี้ก็ใส่หมายเลข1ไป เพราะ first เนี่ยเป็นลำดับแรกเราต้องเขียนหมายเลข1อยู่แล้วเนาะข้อ B then put some ham and lettuce on bread ก็คือให้วางแฮมแล้วก็ผักกาดหอมลงไปบนขนมปัง แต่ then เนี่ยมันไม่ได้อยู่ลำดับที่ 2 มันอยู่ลำดับที่ 3 เห็นไหมถ้าดูจาก keywords นักเรียนก็ใส่หมายเลข 3 ลงไป ประมาณนี้เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนแปล C D E ให้ แต่ว่าไม่บอกลำดับนะ นักเรียนก็ไปดูจาก keywords ได้เลยนะคะ C after that หลังจากนั้น put another piece of bread on top ก็วางขนมปังชิ้นอื่นลงไปประกบข้างบน D next put a piece of cheese on bread ก็คือวางชีสลงไปนะคะ วางชีสลงไปบนขนมปัง Finally สุดท้าย cut the sandwich into pieces ให้ตัดขนมปังออกเป็น 2 ชิ้น ไปใส่ให้เรียบร้อยนะคะ หน้านี้ 36 ไม่ยาก Open the book page 37 เปิดหนังสือหน้า 37 อ่านต่อเลยนะคะ เดี๋ยวหน้านี้มี CD script นะคะ นักเรียนก็อ่านตาม CD script นะส่วนถ้าคำไหนไม่ทันหรือฟังไม่ทันให้ย้อนวิดีโอกลับไปฟังใหม่ได้อีกหลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
CD Script 19 for Students Book. Activity 8.
อ่ะสักนิดหนึ่งอย่าลืมนำดินสอนะคะ ชี้ตามไปด้วย
Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Health. Teeth. Breakfast. First. Vegetable. Vitamin. Never. Read. Sleep.
Clean, stamp, swing, always, sometimes, vitamins, minerals, proteins.
อ่ะ เดี๋ยวด้านล่างอีกหน่อยนะคะ
Vowel sounds. Bright, rice, twice, advise, meat, clean, cheese, cream, breath, bread, health, food, noodles.
จบไปนะคะ หน้า 37 เดี๋ยวเราไปดู part อื่นกันต่อเลยค่ะ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง reflexive pronouns reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้เมื่อประธานและกรรมเป็นคนคนเดียวกัน เรามาดูฝั่งที่เป็น subject pronouns ที่นักเรียนรู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูไล่ก่อนค่ะ I, you, he, she, it, we, you, they. You สังเกตนะคะจะมีซ้ำแต่ you ในที่นี้คือ you ที่เป็น singular ก็คือคุณคนเดียว ส่วน you ตัวนี้จะเป็น you plural ก็คือคุณหลายๆคน อย่างเช่นฉันกำลังพูดกับคุณ แต่คุณในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณคนเดียว อาจจะเป็นพวกคุณหลายๆคน อย่างคุณ คุณและคุณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เป็น you เป็น plural ไป มาดูฝั่งที่เป็น reflexive pronouns นะคะ reflexive pronoun ก็จะใช้คู่กับ subject pronoun ดังนี้ค่ะ I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself, we, ourselves แล้วก็ you, yourselves, they, themselves. เมื่อไหร่ที่ควรใช้ reflexive pronoun คุณครูกล่าวแล้วนะคะว่าเมื่อกรณีที่เหตุประโยคนั้นหรือเหตุการณ์นั้น มีประธานสรรพนามที่เป็นประธานเป็นตัวเดียวกับที่เป็นกรรมนะคะ มาดูประโยคแรกค่ะ He เป็นประธาน ใช้คู่กับ reflexive pronoun ตัวนี้ค่ะ himself จำได้ไหม เมื่อสไลด์ที่แล้วที่คุณครูสอนไป เรามาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 อะไรเป็นประธานคะนักเรียน อะไรเป็นประธานหาได้ไหม she ค่ะ she เป็นประธาน she เป็นประธาน ถูกไหมถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำที่ใช้คู่กับ she ที่เป็น reflexive pronoun ก็คือ herself นะคะ herself ข้อนี้ we เป็นประธานคำที่คู่กับ we ก็คือ ourselves นะคะ they เป็นประธานคำนี้คำไหน ประโยคนี้คำไหนคะ อ่ะ themselves ค่ะ ประโยคต่อไป I เป็นประธาน reflexive pronoun ก็คือ myself The dog the dog เป็นสุนัข reflexive pronoun ของเขาก็คือ itself พอเข้าใจไหมคะ ยากไหมลูก ไม่เนาะ ง่ายมาก อ่ะ ต่อไปเป็น exercise exercise แบบฝึกหัดนะคะ Fill in the blanks ก็คือให้เติมคำลงในช่องว่างนั่นเอง ง่ายมากค่ะ ข้อที่ 1 He burned he เป็นประธาน ข้อที่ 1 ก็ควรจะเป็น himself นะคะ He burned himself with the match คือเขาอะเหมือนกับทำไฟไหม้ burn ก็คืออาการที่โดนไฟไหม้อะค่ะ ไฟไหม้อาจจะแบบที่มือที่แขนเล็กน้อยเงี้ย ด้วยไม้ขีดของเขา burn himself ก็คือโดนบาดเจ็บด้วยตัวของเขาเองอะ burn ก็คือการทำให้ถูกไหม้อย่างเงี้ยค่ะด้วยไม้ขีดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยบอกว่าแต่ละข้อเนี่ย อันไหนที่เป็นประธาน แล้วนักเรียนก็ไปจับคู่กับ reflexive pronoun เอาได้เองเลยนะคะ โอเค ข้อที่ 2 ค่ะ Be careful you might electrocute ข้อนี้คือ you เป็นประธานค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ Oh, I've cut I ค่ะ I เป็นประธาน ข้อที่ 4 The cat has scratched The cat ก็คือ แมวนั่นเองนะคะ ข้อนี้แมวเป็นประธานนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 They are talking โทษค่ะ They are taking photos of ข้อนี้ they เป็นประธานค่ะ ทีนี้หาประธานได้แล้ว ที่เหลือนักเรียนก็ไปเติม reflexive pronoun ในแต่ละข้อให้ถูกต้อง ทำลงใน สมุด ทำลงในสมุด dictation นะคะ ส่วน กฎตรงนี้ กฎที่เป็นหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวก็จดลงใน vocabulary กฎตรงนี้นะคะ ส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวจดลงใน vocabulary โอเค โอเค it's time for dictation ได้เวลาเขียน dictation แล้วนะคะนักเรียน Number one, symbol, symbol. Number two, mammal, mammal. Number three, life spans, life spans. Number four, desert, desert. Number five, comparison, comparison. ทั้งหมด 5 คำนะคะ สามารถดู เฉลยได้ที่ท้ายคลิปหลังจากที่นักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตรวจทานแล้วก็เช็คได้เลยค่ะ ติ๊กถูกติ๊กผิดได้เลยนะคะ แล้วก็ correction มาให้เรียบร้อยสำหรับคำที่เขียนผิดนะคะ โอเค จบเนื้อหาบทเรียนสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามคุณครูใน LINE Group ที่เราส่งการบ้านได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนใครที่ยังคั่งค้างงานตรงไหนก็ตาม ค่อยๆทยอยตามงานให้เรียบร้อยนะคะ ของานดีแล้วกันเนาะ งานรีบไม่เอานะคะ โอเค ส่วน ใครที่คุณครูบอกว่า ต้องขีดเส้นใต้ก็พยายามเช็คตัวเองก่อนส่งนะคะว่า คำตอบ ได้ขีดเส้นใต้หรือยังคำสั่งได้ขีดเส้นใต้หรือยังนะคะ แล้วก็ใครที่คุณครูบอกให้พัฒนาลายมือก็แก้ไขปรับปรุงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว Have to say goodbye. See you again next time, my student. See you again.